สวัสดีครับ พบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มีรถบรรทุกฮีโน่ มาให้ทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะครับ เป็นฮีโน่ FC9J นะครับ Dominator 500 นะครับผม ตัวนี้ เครื่อง 210 แรงม้านะครับผม ช่วงกระบะยาว 6.6 เมตรนะครับ เป็นตู้10 บาตู้แห้ง 10 บานนะครับผม คันนี้ วันนี้มากันมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ คันนี้จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ ไม่มีชุดแต่งนะครับผม ด้านหน้าหัวเก๋งก็ สีขาวเดิมๆเลย ด้านบน หมวกลู่ลมนะครับ แล้วก็ไฟ ที่หมวก4ดวงนะครับ สีเขียว กระจก เดิมๆนะครับผม สีดำเลย <coughs> การปัดน้ำฝนก็เดิมๆนะครับ แล้วก็มือจับใต้กระจกเดิมๆเลย <coughs> กระจังหน้านะครับ เป็นสีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับผม แล้วก็ สัญลักษณ์ฮีโน่เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็แบตฮีโน่ แล้วก็ Dominator 500 นะครับผม ตัวนี้ กันชนเดิมนะครับ อันนี้ไม่มีชุดแต่ง <coughs> ด้านขวาก็ เสาอากาศนะครับ 1 มือจับเดิมๆนะครับผมกออากาศก็สีดำเดิมๆนะครับนี้ ไฟเลี้ยวข้างประตูนะครับผม แล้วก็ บันได1ขั้นนะครับผมอันนี้ แล้วก็มีสเกิร์ตใต้บันไดด้วยนะครับ ล้อเป็นล้อ6น็อตนะครับผม เป็นยางเรเดียนนะครับผม ตัวนี้เป็น มิชลิน X Multi 9.5 R17.5 นะครับผม ดุมสีดำเดิมๆนะครับ จากโรงงาน เป็นตู้แห้ง10 บานนะครับผมอันนี้ แรปสีกระบะ ไอตัวหลังหัวเก๋งจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ ชายกระบะก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านบนนะครับ สีน้ำเงิน ตัดกับสีขาวนะครับ ก็สวยแบบเรียบๆนะครับผมวันนี้ หม้อลมนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียยิงออกตรงเลยนะครับผม ตัว210แล้วก็จะมี นี่ก็จะเป็น แบตเตอรี่2ลูกนะครับผม แล้วก็ที่กัน มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์ก็คือ ทำเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีขาวนะครับ อันนี้เป็นยางหลังนะครับผม ขอโทษทีครับวันนี้มามืดเลย ครับ สีขาวตัดกับสีน้ำเงินนะครับผม ไฟท้ายก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมเดิมๆนะครับ สีแดงส้มนะครับผม เป็นผลงานของอู่ MB Body Car นะครับ นี้ งานตู้แห้ง10 บาน ถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนึง FC 9J Euro 3 นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อด่วนได้ที่เบอร์ 0889141083 นะครับผม ปรึกษาได้ครับ อยากได้แบบไหนก็เซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับผม ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม สามารถกดดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม มามืดมาซะมืดเลยวันนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีรถบรรทุกฮีโน่สวยๆมา จะรีบอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ